หุ่นมันดีอ่ะ
เออ
คือหุ่นมันดีขึ้น อยากที่จะมีโอกาสไปประกวดที่เกาหลี <laughs> อยากไป
นั่นไง
มันเป็นความฝันของเราแล้วกันเราใส่กางเกงว่ายน้ำแล้วเหมือนแบบมันเท่อะแบบโหกล้ามขาอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบโห พอดูซ้ำๆทุกวันแล้วเหมือนถูกสะกดจิต ว่าแบบเฮ้ยเราต้องไปยืนตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ย ถ้าได้ไปอ่ะก็อย่าลืมไปสัมภาษณ์ <laughs> เกิดอะไรขึ้นหรอ ฟิตหุ่นช่วงนี้ฟิตแบบ เยอะ คือเอาไง คือผมมาฟิตมานานแล้ว ฟิตมาเป็นปีแล้วที่แบบจริงจังอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนผลลัพธ์มันเริ่มออกมาชัดเจนอะไรเงี้ยครับผม ก็เลยแบบลงรูป คือนี่ผมก็ลงรูปถอดเสื้อบ่อยนะ แต่ว่ารูปล่าสุดที่แบบเมื่อไม่นานมานี้มันอาจจะเห็นเยอะหน่อยเพราะว่าผมแบบเลิกขากางเกงขึ้นมา <laughs> คือปกติอะแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนมักจะบอกผมว่าแบบ
เออ
นัททิวฟิตดีแล้วนะเหลือเล่นขากับเล่นก้นนะอะไรเงี้ยผมก็เลยพอได้เริ่มเล่นขาแล้วมันเริ่มมีมัดมัดเป็นแบบเป็นเส้นๆขึ้นมาก็เลยอ่ะโชว์ซะหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ body พี่สวยมากนะอย่าว่าไป
ขอบคุณครับก็คือผมเนี่ยออกกำลังกายมาเนี่ยจริงๆตั้งแต่ประกวดเสร็จเนี่ยคือแบบมันนานมาแล้วเป็น10
เออ
กว่าปีแล้วอันนั้นนะคือเราเล่นออกกำลังกายน่าจะเหมือนกับนักแสดงผู้ชายหลายๆคนที่เราก็ออกกำลังกายไว้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วง1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเหมือน มันเข้มข้นขึ้นผมเล่นหนักขึ้นแล้วก็ผมหันมาคุมอาหารจริงจัง
อืม
แล้วก็ผมได้มีโอกาส train กับเทรนเนอร์ที่เขาแบบเหมือนบิวหุ่น feel เนี้ยเก่งมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนบิวซะพอใจเลยผมก็เลยพอใจมากที่ train มาได้แล้วก็คุมอาหารมาได้ประมาณครบปีสิงหาเนี่ยครบปีผ่านมาละหนักที่ว่าเนี่ยมันก็คือเวลาคนออกกำลังกายเนี่ยผมยก
อื ม
weight training เนี่ยน้ำหนักมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าความเข้มข้นที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยคือหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือ ผมอาจจะออกกำลังกายวันละ week ละ2วันสมมติมากสุด3วันผมก็ขยับมาเป็นมาตรฐาน3วันและ4วันอะไรเงี้ยเหมือนมันจะขึ้นมาแต่ว่าช่วง2สัปดาห์ไม่2สัปดาห์สิ ประมาณกะเวลาไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะได้ลงรูปนั้นนะคือผม up อีกเลเวลหนึ่งก็คือผมออกกำลังกาย5วัน
อืม
คือมันเหมือนความเข้มข้นมันมากขึ้นเมื่อก่อนเราอาจจะวิ่งวันเว้นวัน ล่าสุดนี้ก็กลายเป็นวิ่ง5วันเลยติดกันอะไรเงี้ยมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เรื่องอาหารการกินก็แบบเข้มงวดขึ้นเมื่อก่อนผมอาจจะมีกะ
อืม
ข้าวเท่านี้ไก่เท่านี้อะไรเงี้ยแต่ล่าสุดมาผมก็เริ่มมีชั่งบ้างละ
อืม อืม
ข้าวได้กี่กรัมชั่งกดตาชั่งวัดอะไรเงี้ยคือเพราะเราอยากรู้ไงว่าเราชั่งข้าวเราชั่งไก่เรากินเท่านี้แล้วหุ่นเราเป็นยังไง
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้รู้ว่าเราจะปรับมันขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็คือมีบ้างแต่ว่าถ้าเอาชีวิตใช้ชีวิตง่ายๆหน่อยก็ไม่ต้องชั่งทุกมื้อหรอกเหมือนชั่งให้รู้ว่าโอเคประมาณอะไรอะไรเงี้ยจุดประสงค์อ่ะจริงๆช่วงแรกๆอะครับที่ออกกำลังกายอ่ะ จุดประสงค์แรกสุดในชีวิตขอเล่าเลยนะ จุดประสงค์แรกสุดในชีวิตคือแค่อยากตัวหนาขึ้นเพราะเมื่อก่อนเราผอมมากเนาะ แล้วก็ทีนี้จุดประสงค์ที่สองที่ตามมาคือ หลายๆสื่ออาจจะทราบอยู่แล้วว่าผมเคยให้สัมภาษณ์เรื่องผมปวดเป็นไอออฟฟิศซินโดรมเนาะปวดคอปวดบ่าทีนี้พอเราออกกำลังกายแล้วอาการพวกนี้มันดีขึ้นครับ
อืม อืม
คือเหมือนแบบร่างกายมันแข็งแรงขึ้นแล้วมันปวดน้อยลงผมก็เลยใช้การออกกำลังกายเป็นการเยียวยาทีนี้พอมันเยียวยาปุ๊บหุ่นมันดีอ่ะ
เออ
คือหุ่นมันดีขึ้นผมก็เลยแบบเอ้าเฮ้ยงั้นเราไปต่อเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเป้าหมายล่าสุดเนี่ยก็คือมีความหวังอย่างมากว่าปีหน้าอยากจะแบบถ้าแบบสถานการณ์โควิดอะไรทั่วโลกเลยนะมันดีขึ้นอ่ะอยากที่จะมีโอกาสไปประกวดแบบฟิตเนสโมเดลอะไรเงี้ย
นั่นไง
ที่แบบที่เกาหลี <laughs> อยากไป
นั่นไง ว่าแล้ว
ใช่ตอนนี้เหมือนเอารูปร่างให้สวยงามเลยอะแบบอยากมีอกไหล่หลังท้องสวยขาสวยก้นสวยให้แบบคือเหมือนแบบผมดูประกวดพวกนี้เยอะมากช่วงเนี้ยช่วงที่เราแบบ work from home กันเยอะๆเนี่ยครับดูประกวดแบบเปิดดูประกวด fitness star อะไรเงี้ยของเกาหลีของญี่ปุ่นแล้วก็คือเหมือนเขาแบบเขาใส่กางเกงว่ายน้ำขึ้นประกวดอะครับคือการแข่งขันของไทยเนี่ยเราเคยเห็นนะที่เขาเป็นใส่กางเกงเซิร์ฟอะ
อืมอืม
เออแต่ว่าอันเนี้ยเราได้ดูแล้วเราได้ไปเห็นการแข่งขันที่เขาใส่กางเกงว่ายน้ำแล้วเหมือนแบบมันเท่อะแบบโอ้โหกล้ามขาอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบโอ้โห อยากเท่บ้างอะไรเงี้ยครับคือมาถึงได้ยังไงจะพูดยังไงเนี่ยคือช่วงเนี้ยที่เราแบบต้องหยุดการถ่ายงานทุกอย่าง
เออ
เพราะว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ผมเนี่ยหันมาจัดสรรเวลาเรื่องการออกกำลังกายแบบเป็นตารางมากขึ้นเพราะว่าเราไม่มีตารางถ่ายงานมาเบียดละ ผมก็เลยพอจัดสรรปุ๊บแล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับยิมต้องปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็เริ่มออกกำลังกายอยู่บ้านแล้วพอออกกำลังกายที่บ้านอ่ะ
อืมอืม
มันจะมีวันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบโอ้ยขี้เกียจเฮ้ยแบบพอปู mat จะ sit up แล้ว sit ไปสองทีแล้วแบบ อยากนอนอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยเปิดดูการประกวดไปด้วยเพื่อที่จะบิวตัวเองว่าเราอาจจะได้อยากหุ่นดีปรากฏพอดูซ้ำๆทุกวันแล้วเหมือนถูกสะกดจิต
เออ อื ม อืม
ว่าแบบเฮ้ยเราต้องไปยืนตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่เหมือนตั้งเป้าเรื่องหุ่นจริงจังเพื่อว่าถ้ามีโอกาสนะปลายปีหน้าก็อยากจะแบบหุ่นเป๊ะปังแล้วไปเอาประสบการณ์มาอะไรเงี้ย
อื ม อุ๊ย
เออถ้าได้ไปอ่ะก็อย่าลืมไปสัมภาษณ์ ก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงศึกษาอยู่ครับคือแบบว่ามันพอดีเลยคือจริงๆโปรเจกต์นี้มันเพิ่งผุดมาในหัวไม่นานมานี้เองแต่ว่าพอมันผุดขึ้นมาแล้วมันทำให้รูปร่างเราเปลี่ยนเยอะแล้วแบบหลายๆคนก็เลยเห็นเนาะเราก็เลยเหมือนกำลังอยู่ในช่วงศึกษาข้อมูลอยู่ครับก็ปรึกษาแบบปรึกษาคนที่อยู่ที่เกาหลีหรือคนที่สามารถที่จะ
อืม
สื่อสารกับทางเกาหลีได้ว่ามันจะมีเวทีไหนบ้างที่เปิดแล้วมันจะมี season ไหนบ้างแล้วเขารับคนต่างชาติไหมอะไรเงี้ยมันมีรายละเอียดที่ต้องหาข้อมูลนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงหาข้อมูลอยู่แต่ว่าสิ่งที่ทำไปด้วยแน่ๆก็คือฟิตหุ่นไปด้วยเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม มา
ใช่มันเป็นความฝันนะแต่คือแบบว่าคือเอาเป็นว่าถ้าพูดไปแล้ว
ความฝันด้วย
คือผมเชื่อว่ามันมีคนหุ่นดีเยอะมากที่อาจจะมองว่าแบบเฮ้ยผมยังต้องอีกไกลอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเอาเป็นว่ามันเป็นความฝันของเราแล้วกันเรามีเป้าหมายใหม่แล้วอะที่อยากจะไปให้ได้ประมาณเนี้ยครับยังไม่
อ๋อ
พอใจ
อืมอืมอืม
ต้องไปอีกคือเหมือนแบบรูปร่างเรามันยังไปได้อีกอะครับแล้วก็ผมก็คือเดี๋ยวนี้ผมเริ่มแบบศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอนาโตมีร่างกายกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยอันนี้ก็ยังพัฒนาได้อีกแล้วมันจะมีแบบกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่เราอยากที่จะพัฒนามันไปแล้วก็ยิ่งตอนนี้คือขากับก้นผมอะมันยังแบบต้องไปอีกอะถ้าจะไปประกวดนะคิดดูเราต้องใส่กางเกงว่ายน้ำอะมันต้องแบบ
อืม อืม มันต้องใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
มันต้องเป๊ะเลยใช่ครับเราก็ไม่อยากไปแล้วแบบตุ๊บแล้วก็โอเคไปเที่ยวกันเถอะอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบ
อืม
เข้ารอบหน่อยคือยังไงดีคือเวทีประกวดมันจะมีหลายแบบครับมันจะมีไซส์แล้วก็มันจะมีแบบความแบบ เขาเรียกเป็นประเภทอะไรเงี้ยคืออย่างผมเนี่ยความฝันแล้วเป้าหมายของผมมันจะไม่ใช่ bodybuilder คือไม่ใช่นักเพาะกายแต่ว่ามันจะเป็น
อืม
feel เหมือนฟิตเนสโมเดลฟิตเนสโมเดลเขาก็จะมีรูปร่างที่แบบสวยงามอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใหญ่แบบเบิ่มเทิมแต่ว่าก็ต้องมีใหญ่ให้มันได้คะแนนนะอะไรเงี้ย
อืม อืม อื
ใช่ครับซึ่งผมก็จะต้องดูว่าเวทีไหนที่มันเหมาะกับเราเราก็ต้องยึดงานที่นี่ด้วยว่าโอเคหุ่นประมาณนี้เรายังทำงานได้แต่ว่าเราไปเนี่ยเราได้ประสบการณ์อะไรเงี้ยต้องดูอีกทีนึงแต่ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้แบบ
มอืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอ๋อ อ๋อใหญ่เหมือนที่เราเคยเห็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเอาแค่พอแค่พอเออ
ใหญ่โต ใช่ครับใส่สูทต้องหล่อใส่สูทต้องหล่อครับ
อ่า
ดีคือยังไงเนี่ยคือผมอ่ะ คือกระแสดีไหมตอบเลยว่าดีครับแล้วก็ดีในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ในแง่ว่าแบบ population คือแบบ popular ขึ้นว่าคนแบบ สนใจกดไลค์คอมเมนต์อย่างเดียวแต่ว่าเรารู้สึกเราประสบความสำเร็จในแง่ที่มีคนมาเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถแนะนำเขาได้ในแง่ออกกำลังกายครับทุกวันนี้ก็จะมีแบบน้องๆหลายๆคนมาถามว่าแบบ อยากเล่นส่วนนี้ต้องทำยังไงพี่นัทกินข้าวยังไงพี่นัทตาราง cardio เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ในแง่พวกนี้ก็คือแบบดีมากแต่ว่าโดยเฉพาะรูปล่าสุดและเกือบล่าสุดเนี่ยไอ้ที่ถกขาเนี่ย
อืมแซ่บมาก
อันนี้
<chuckles>
อันนี้กระแสดีมากเลยมีคนให้ความสนใจเยอะแล้วก็ผมดีใจที่พอคนเขาเห็นแล้วเขาเหมือนแบบ
อืม
เขามองไปเหมือนเขามองย้อนเราไปสมัยผอมๆแล้วเขาก็ชื่นชมว่าเราอ่ะแบบโหฟิตแบบตั้งใจจริง